ดนตรีไม่มีพรมแดนจริงๆ ล่าสุดหมอลำซิ่งสาวสวยสุดฮอต แพรวพราว แสงทอง ที่คิวโชว์หมอลำกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่นเอี๊ยด แทบไม่ได้พัก แต่เพราะความชอบ “พี่ตูน บอดี้สแลม”ร็อคเกอร์ระดับตำนานมายาวนาน แพรวพราวก็ของดรับงานหมอลำ เพื่อโฉบมากทม.ดิ่งตรงไปที่อิมแพ็ค เมืองทองธานี เพื่อชมคอนเสิร์ต ตูน บอดี้สแลม สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา งานนี้ แพรวพราว สลัดชุดหมอลำ ใส่มาดร็อคเท่ๆชมคอนเสิร์ตสุดมัน แม่งดรับงานเพราะสิ่งนี้ เพราะพลาดมาหลายคอนแล้ว ข่อยเป็นสาวกบอดี้แสลมเด้อ เพลงร็อคๆที่วงแสงทองฟินแลนด์เล่นแม่เป็นคนส่งให้นักร้องเองแหละ ชอบเป็นการส่วนตัวก็เรามันชาวอคเห็นภาพแล้ว แทบจะสนุกไปกับเธอ ต้องยอมรับโดยสดุดีว่า แพรวพราว เธอเป็นหมอลำขาร็อคตัวจริง เสียงจริง Cr แพรวพราว แสงข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งแพรวพราวแสงทอง